สวัสดีครับนี่ผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาดูปลูกอ้อย
เสียค่าเบียร์เด้อเสียค่าเบียร์เด้อ
จัดหายไม่ยากหรอกค่าเบียร์ซื้อ เนี่ยทุกวันนี้มาถ่าย YouTube ไม่ได้นะสวัสดีครับ ถ่าย YouTube เขาบอกว่าต้องเสียค่าเบียร์ <laughs> อันนี้ M70 นะครับเครื่องปลูกนาซ่าครับ ดูครับดู ตามดูดีกว่า ปลูกร่องห่างๆครับประมาณเมตร 70เมตร80ได้ครับ นี่ตัวนี้มี เขาเรียกมีเดือยครับ โอ้โดนหินนะไม่กบเลย ต้องตามมากบหน่อยนะครับ หินครับหินก้อนใหญ่ๆเลย เนี่ยก็คือปัญหา เพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเนี่ย เขาล้วนเลยฮะภูเขานะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหินครับดูสิครับ มันมีอยู่แล้วครับหินนะครับ เนี่ยมันก็ไม่กบครับ พอมันไม่กลบก็ต้องคนตามมากลบ อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ดินกำลังปลูกดีครับ ดินกำลังปลูกดี แต่ไถรีบไปหน่อยครับเพราะว่ามันฝนมันตกชุกมากครับตรงนี้ตกแทบทุกอาทิตย์นะครับ เพราะนั้นก็เลยต้องรีบไถครับ อีกอย่างที่ตรงนี้เป็นแปลงเช่านะครับถ้าเป็นแปลงที่เป็นของตัวเองก็น่าจะดีกว่านี้นะเนี่ยการปรับที่ตรงนี้ ถ้าเป็นของตัวเองก็น่าจะสาดดินลงเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อให้มัน slope กว่านี้หน่อยนะนี่มันจะเอียงเอียงหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโออยู่นะครับ อย่างว่านะฮะมันไม่ใช่ที่ของตัวเองเป็นที่เช่าแปลงเช่านะครับ อันนี้ปลูกแบบ ต้องตัดหัวงานนะครับก็เลยแบบ ถอยวางถอยวางนะครับสุดหัวงานก็ถอยวางไม่ได้แบบ ไม่ได้อีกแบบหนึ่งถ้าปลูกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบไม่ต้องมีหัวงานนะครับ วางสุดถึงสุดวางสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นของเสียหนุ่มนะครับของบ้านห้วยส้มนะครับอันนี้ก็ เปิดโควต้า 1,500 ตันนะครับ เพราะนั้นมีแปลงที่ไหนก็ต้อง เช่าไว้นะครับ นี่คือรองรอยล้อเหยียบรอยล้อนะครับ มันจะได้ประมาณ เมตร70เมตร80กบบ้างไม่กบบ้างครับนี่ครับมีเดือยครับมีเดือย เดือยตัวนี้ทำให้มันกลิ้งครับ ทุกกลิ้งจะต้องมีเดือยครับ อันนี้ก็ใช้งานมาประมาณ 5 ปีแล้ว 5 ปีนะเครื่องปลูกเครื่องนี้ ให้4 ปีให้5 ปี5 ปี ซื้อพร้อมรถเลยนะครับ รถคันนี้5 ปีครับอีกปีเดียวก็หมดงวดนะครับ M7040 ซื้อที่จากเกษตรยนต์ของเรานี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าผมเองนะครับ ส่งถึงบ้านส่งถึงที่ครับ อ้อยหมดพอดีครับอ้อยหมดพอดี ปึ๊บ อ้อยหมดพอดีครับ เติมอ้อยครับไปเติมอ้อย จริงๆหัวงานตรงนี้นะครับการปลูกเนี่ยเอาถอยเอาใบมีดลูบคืนนะครับ ก็จะกบหมดนะครับอันนี้ต้องใช้คนมา กบนะครับนะครับ หัวงานจริงๆจะเป็นอย่างเงี้ย เว้นช่องเว้นเข้าตรงนี้ พอหัวงานตรงนี้เครื่องปลูกวาง พอตรงนี้หัวปลูกหัวหมูมันถึงนะครับ ตรงนี้เครื่องปลูกวาง ตรงนี้หัวหมูมาถึงนะครับ ก็สลับกันอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอาถอยเอาใบมีดลูบคืน แต่ตรงนี้มันลูบไม่ลงเลยครับ แล้วแต่สถานการณ์ถ้าอย่างนี้คือคนปลูกเขาจะรู้สถานการณ์แล้วว่าไม่ควรลูบนะเพราะว่าลูบก็ไม่ลง จะทำให้อ้อยตายครับเพราะว่าดินมันไม่กลบกบไม่ดีนะครับ แต่ถ้าแบบเตรียมดินได้ดีๆเนี่ย ลูบกบเข้าไปแล้วหายไปเลยเนี่ยอ้อยมันจะเกิดนะครับ นู่นนะครับ ขึ้นอ้อย โอเคครับ ปลูกทันก็ทันครับไม่ทันฝนก็ตกครับงานนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ